ผม
เงา
นี่เราไปตังเนาะ
เหลือก็ร้องได้ <laughs> เหลือก็ร้องได้
นี่มาข้างหน้าเลยก็ได้ฮะไอ้ปวดขึ้นว่าน
มันมีเดียวตรงนั้นไปหันเหลา
พอดีนี่เหยียบเม็ดพอดีมาดึงนี่
ตีล็อกตีล็อก
นี่นะอินนี่ตัดหน้าโมนี่ตรงมา
ตัดหน้านี่ปลานี่มันไปเย่
นี่วัวมันจะตุกเองลูก มันจะตุกวัว
ชุกวันนี้คานอยู่เลยเอ้ยวันนี้พุดอยู่เลย โอ้ยนี่คู่แฝดคู่แฝดอยู่สองเลย วันนี้คู่แฝดอุ้ย หนาว หนาวลูกกันลูกแยกเนี่ย
อันนี้จะแม่นไอ้นู่นบ่าวตั้งนี้กัน ตั้งไม่
ดูลูกเล็ก
นั่นแหละเดี๋ยวใจมันก็ข้าร้องมันร้อง
ตรงนั้นมันตามมาดิเลย
ขึ้นกลางขึ้นกลางให้ไปต้นปาล์มดู
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องตั้งเว้นไว้จ้าต้นปลามันมาตรงนี้นะ
กลาง ในต้นปาล์มดู
เดี๋ยวตั้งไปกลางนู้น ให้มันก้าวมามึงตั้งไปหมดเลยที่
ตั้งใบยางไว้นู่นไหน
ไอ้มันก้าวมาตั้งอยู่นี่
เดี๋ยวรถตีหัวตรงนั้น
ไอ้มันก้าวมาตั้งนี่เราอย่าตั้งมันตรงนี้
ได้แม่น้องตวงเลยเว้ย
ได้เดี๋ยวแม่น้อง
ไว้นี่มีแม่น้องมา
ได้แม่น้องเลยเว้ย
โอ้ยจุกเลยว่าไม่ตีน
มึงยับเลยมัน
อืม
เฮ้ย มานี่ มาเราก่อน ฮะ
เด้นี่ต้องร้องเด้
นี่ตรงนี้ มูนูจี้ไปนู่นตรงนู่นมันร้อง
ปีดไอ้จู้ปีด
มันเป็นออกหนึ่งไว้แล้ว ได้ไหมน้องส่งรู้เลยเนี่ย
มึงดื่ม เก็บไปหมดเลย
อ๋อนี่เป็นที่เป็นช่องลงมาทางฟ้านี้แล้ว
ไปตั้งอันนี้
อืม
นั่นน่ะโยกแม่น้องสองลูกของโยโยกคนไว้ วันนี้ตรงกลางนั่นน่ะพี่โยกข้างนั้นไปดีโยกข้างนี้
อันนี้ได้ไหมนี่
เออแล้วก็
ลูกนี้
หนาวมากเลย
โยกไว้ตอนป้ามัน
ฮะเออหนาว
เลยเอียด
หนาวหนาวหนาวอุ้ยแม่น้อง
ตุ้นตู้ดีเลวด้วย
ร้องมาตั้งกันที่นั่นตรงนั้น
แม่น้อง ลูกนี้ตาแท้เลย ได้แล้ว
ก็ล่วงด้วยว่ารู้ด้วยว่าคนแกบิ๊กเนี่ย นี่ตีนี้ตั้งได้เลยตีนี้ตรงนี้พี่เล็ก
เอาตังนี้เด้อตังนี้แล้ว
ตั้งนี้ตีนี้
ไอ้ก็รถเข้าจากนั้น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ยได้แล้วแม่ยองแม่น้อง
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  <laughs> เออ
นี่กายกว่างไม่ไกลโต๊ะนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ
อย่าเพิ่งตั้งอย่าเพิ่งตั้งมัน
อย่าเพิ่งตั้งเอ้ยได้แม่น้องแล้วลูกหนึ่งเบลอเลยลูกนี้
อะไรอ่ะ
แม่น้องเลย ลูกได้ ได้ดูตอนนี้เปลี่ยนนะวัด แรงไรอ่ะนะถ้าลูกตอนนี้แล้ว ไหนดิ ยังเหมือนกันยัง โอ้โห
ไอ้น้องมันรู้7-8 โลเลย
แพ็คคู่แพ็คคู่ อันนี้แพ็คคู่
อันนี้วันนี้ไม่เห็นดีอ่ะรู้7-8 โล7 โล
ไม่ดีนี่
ไม่เห็นดีเลย
อันนี้กิโลได้3เนาะ3 โลได้นะลุงนี่
อันเรา แกเม็ดมึงตรงกลางนั้นนะ
ไม่น้องไม่น้อง
มึงเจียนดินโจ้กัน